สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับช่อง PiSuChannel ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาไปหาคีย์การ์ดลับค่ะ เพื่อจะเอาไปไขนะคะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่าไขที่ไหนนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วตามไปชมกันเลย นี่ค่ะ ต้องมีรถซะหน่อยนะคะ เพิ่มความเฟี้ยวค่ะ เข้าไปสถานีตำรวจนะคะ เข้าไปในคุกค่ะ คุกอันไหนก็ได้นะคะ ก็จะมี2คุกนะ ให้เราขึ้นไปบนเตียงค่ะ บนเตียงนะคะ เสร็จปุ๊บให้เรากระโดดเข้าไปในท่อเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะกระโดดยากหน่อยนะ จะย่อตัวให้เป็นเด็กก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่สูชอบแบบนี้มากกว่า แล้วก็ลองควานหาดูนะคะ มันจะหายากนิดนึงเนอะ จำสถานที่ยากด้วย ต้องลองกดกดกดควานหาดูค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่าให้ใช้ไฟฉายนะคะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะนี่คลิปก่อนด้านนู้นนะคะ นี่ค่ะ เอ๊ะนี่มันกล้อง นี่มันคืออะไร เราใช้ไฟฉายนะคะ เผลอๆใช้ไฟฉายจะมองไม่เห็นเลย โอ้ย ไม่เอาบัตร <laughs> ไฟฉาย ฉายเล็กมาก ลองควันๆแถวๆนี้ดูค่ะ นี่เนี่ยค่ะ เจอแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะคะ คือบางคนจะเข้าจากท่อตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคน แต่ต้องใช้บันไดนะคะ มันก็ยุ่งยากนิดนึงนะ ถ้าเข้าจากทางนี้นะคะ ให้เดินมานิดนึง แล้วก็เข้ามาเลยทะลุมาได้แล้วนะคะ เดินเข้าไปเลย แล้วก็อันนี้ต้องย่อส่วนให้เป็นเด็กนะคะ ย่อไปที่ 0.5 ค่ะ แล้วขึ้นไปบนตู้นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีบัตรสีฟ้าๆอยู่ กดมาเลย จะบอกว่าเป็นบัตรคนละบัตรกับบัตรเครดิตสีน้ำเงินนะคะ ใช้ไฟฉายก่อน ออกมาได้แล้วค่ะทุกคน มาค่ะ เราจะพาไปดูกันนะ เดี๋ยวเราจะขับรถซับซ้อน แล้วดูเบบี้ขับรถ <laughs> ขับ the car นะคะทุกคน drive car แล้วค่ะ drive car ก็ไปหานะคะว่าไอ้ตรงนั้นอยู่ที่ไหน มันจะอยู่ตรงแผงโซลาร์เซลล์นะ ปรับเป็น 65 นะ ไม่เอาเป็น 70 นะคะ เพราะว่า 70 เนี่ยมันจะเร็วมากนะ เดี๋ยวจะขับชน ไหนๆเราก็มาขับเล่นซะหน่อยนะ <laughs> ขับเล่นขับวนขับไป ขับไปนู่น ขับไปนี่ นี่ถ้าในชีวิตจริงคนขับอย่างนี้ได้นี่สุดยอด ระวังรถคว่ำนะคะ โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย คือสูงมากนะคะ ตั้งหลังคาเลยโอ้โอ้ รถคว่ำจริงๆด้วย <laughs> มาเอารถขับรถใหม่อะไรคะก็กลับรถใหม่ก็กลับรถใหม่ เรา teleport มาที่บ้านหลังที่11เลยนะคะ เราจะลองหาดูก็ได้นะว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวใช้รถคันนี้ดีกว่าซุปเปอร์จิ๋วหรือซุปเปอร์จิ๋วนะ <laughs> เดินไปเดินไปเรื่อยๆว้าว motel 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 หรือ hotel แล้วก็นี่ Brookhaven Airport นะคะขยายมาหน่อยนะระวังตกร่องตรงนั้นด้วยนะคะ ตกบ่อยเลยพี่ซูเนี่ย ปึ๊บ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 ว้าวเรามาใต้เครื่องบินเลย นี่ถ้าในชีวิตจริงนี่เราไปใต้เครื่องบินเขาโดนด่านะคะเนี่ย อ่ะขึ้นมานะคะ ว่ายตกร่อง วิธีการนะคะ ถ้าออกมาไม่ได้จริงๆให้กดนอนนะคะ อ่ะได้แล้วค่ะ ไม่ต้องแล้ว <laughs> ไม่เข็ดนะ ไม่เข็ด อ้าว เจอแล้วค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ อ้าว แล้วเราไม่ลอดอุโมงค์มา <laughs> มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ อุโมงค์เนี่ย เอ๊ ขึ้นไปเล่นแผงโซลาร์เซลล์ หยิบบัตรเตรียมพร้อม อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ บัตรนี้แหละ โอเค นี่ค่ะทุกคนก็จะเข้ามาในห้องนี้ได้นะคะ ว้าว คือความจริงมันจะมี2วิธีที่จะเข้ามาในห้องนี้ได้ก็คือต้องมีเพื่อนที่จะถือรถลากให้เรานั่งแล้วก็เข้ามา ประมาณนี้นะคะ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ